นี่คือ เอ เอช ห้าสิบหก เอ Cheyenne โครงการต้นแบบของ A สิบ Thunderbolt ทู และ AH หกสิบสี่ Apache จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นในช่วงสงครามเวียดนามช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เมื่อกองทัพสหรัฐใช้ ยู เอช วัน Iroquois มาทำการติดอาวุธเพื่อนำไปใช้งานเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีสนับสนุนทางอากาศ ผลปรากฏว่าใช้งานดีเกินคาด กองทัพบกสหรัฐจึงมีแนวคิดในการจัดหาเฮลิคอปเตอร์โจมตีสนับสนุนทางอากาศโดยเฉพาะขึ้นมา จึงได้จัดตั้งโครงการระบบสนับสนุนการยิงทางอากาศขั้นสูง โดยกำหนดคุณสมบัติไว้ว่าต้องปฏิบัติงานได้ทุกสภาพอากาศ ความเร็วสูงสุด สองร้อยยี่สิบ นอต สามารถบินนิ่งที่ความสูง หกพัน ฟุต พิสัยบินไกล สองพันสี่ร้อยสิบห้า ไมล์ ติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ปืนกลขนาด สามสิบ มิลลิเมตร และขีปนาวุธไม่นำวิถี หก ลูก เช่น ขีปนาวุธ บี จี เอ็ม เจ็ดสิบเอ็ด หรือ เอ็ม จี เอ็ม ห้าสิบเอ็ด ได้ โครงการนี้ได้รับความสนใจจาก สิบสอง บริษัทเข้าร่วมแข่งขัน กองทัพบกสหรัฐ ตัดสินใจเลือก ซี แอล แปดสี่ศูนย์ ของ Lockheed Martin ที่มีจุดเด่นที่ใบพัดไร้บานพับ ทำให้ช่วยลดน้ำหนักเครื่องบินได้มาก เพิ่มความเร็วและความคล่องตัว เทคโนโลยีนี้เรียกว่าใบพัดแข็ง ซี แอล แปดสี่ศูนย์ ใช้นักบินสองนาย หางเครื่องบินชี้ลง เพิ่มใบพัดดันอีกหนึ่งชุดติดปลายหาง เครื่องยนต์ General Electric ที หกสี่ จี อี หนึ่งหก หนึ่งเครื่องยนต์ ให้กำลัง สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า แรงม้า สามารถเร่งเครื่องจาก ศูนย์ถึงสองร้อย นอต ในเวลา สามสิบแปด วินาที เพดานบิน สองหมื่นหกพัน ฟุต พิสัยปฏิบัติการ แปดร้อยเจ็ดสิบสอง ไมล์ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยเก้า กองทัพบกสหรัฐ ลงนามสัญญาผลิต ซี แอล แปดสี่ศูนย์ ต้นแบบจำนวน สิบ ลำ มูลค่า สิบสองจุดเจ็ดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ กำหนดชื่อให้เป็น เอ เอช ห้าสิบหก เอ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสิบ เอ เอช ห้าสิบหก เอ ต้นแบบเครื่องแรกออกจากสายการผลิต ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบ นักบิน ดอน แซกเนอร์ ทำการบินทดสอบเป็นครั้งแรก ใช้เวลาบิน ยี่สิบหก นาที สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบ เอ เอช ห้าสิบหก เอ ทดสอบการบินข้ามประเทศไปยังสนามบิน ออกนาด แคลิฟอร์เนีย บินด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยสิบห้า นอต ที่ความสูง สองพัน ฟุต สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบ เปิดตัวต่อสาธารณชนครั้งแรก ด้วยการบิน สิบสาม นาที นักบินทำการบินที่ความเร็ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นอต ทำมุมเอียง สามสิบ องศา การทดสอบเป็นไปด้วยดี ในขณะที่เงินทุนในโครงการเริ่มมีปัญหา แผนการผลิต เอ เอช ห้าสิบหก เอ เพื่อใช้งานจริงถูกกำหนดไว้ในช่วงเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยยอดการสั่งซื้อของกองทัพบกสหรัฐ รวม สามร้อยเจ็ดสิบห้า ลำ และโครงการนี้ได้ถูกกองทัพอากาศนำไปใช้ในโครงการเครื่องบินสนับสนุนระยะประชิด หรือโครงการ เอ เอ็กซ์ จนสุดท้ายกลายมาเป็น เอ เท็น Thunderbolt ทู ที่โด่งดังในปัจจุบัน อนาคตของ เอ เอช ห้าสิบหก เอ พลิกผันจากอุบัติเหตุใหญ่เมื่อ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง เอ เอช ห้าสิบหก เอ หมายเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ทำการบินที่ความสูง สองพันห้าร้อย ฟุต จู่ๆใบพัดเกิดการแกว่งรุนแรง และพุ่งเข้าไปในห้องนักบิน จนทำให้นักบินทดสอบเสียชีวิตทันที กองทัพบกสั่งยุติโครงการเพื่อหาสาเหตุ ล็อกฮีดมาตินผู้ผลิตได้นำเก้าอี้ดีดตัวมาติดให้แก่นักบินทดสอบเพิ่มเติม สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง กองทัพบกสหรัฐยกเลิกสัญญาการผลิต เอ เอช ห้าสิบหก เอ โดยให้เหตุผลว่า ล็อกฮีดมาตินผู้ผลิตไม่ปฏิบัติตามสัญญา สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสอง เกิดอุบัติเหตุในอุโมงค์ลมของศูนย์วิจัยนาซา เครื่องบินทดสอบเสียหาย แต่ไม่มีผู้ได้รับอันตราย เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า โครงการ เอ เอช ห้าสิบหก เอ ถูกปิดถาวร โดยหลังปิดโครงการเพียงไม่กี่วัน กองทัพบกสหรัฐได้ตั้งโครงการใหม่ขึ้นมา คือโครงการ Advanced Attack Helicopter ที่นำเอาองค์ความรู้และเทคโนโลยีทั้งหมดในโครงการ เอ เอช ห้าสิบหก เอ มาใช้สร้างต้นแบบเฮลิคอปเตอร์ลำใหม่ โดยการเพิ่มเครื่องยนต์เป็นแบบเครื่องยนต์คู่ ลดความเร็วลง ปลดระบบใบพัดดันปลายหาง และสุดท้ายก็ได้ผลผลิตจากโครงการออกมาเป็น เอ เอช หกสิบสี่ Apache เฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ดีที่สุดของกองทัพบกสหรัฐ